สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบุหลันคือเก่าจ้าในคลิปการยามตรงพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมายามตรงจ้า มาเบิ่งมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มาเบิ่งกันจ้า นี่ตรงพี่น้อง นี่จ้า
โอ้ย
นี่พี่น้อง
โอ้ บักคอใหญ่ดีว่ะ โอ้ ปลาเข็งเลยนี่พี่น้องค่ะ โอ้ จะได้หลายแท้
อุ้ย หมานอยู่พี่น้อง ยินเสียงดูเรียดูเรียอยู่จ้า เดี๋ยวถอดแกะเชือกก่อน อุ้ย คือมัดแน่นแท้ อ้ายแกะเชือกง่าย มัดแน่นแน่น
มันเนี่ยก็มันไปไงลงตรง
นี่พี่น้อง
คนนี้วะ
อุ้ย
คนนี้
ดูเรียดูเรียอยู่พี่น้อง นี่หยัง
นี่
แต่ว่าเหอะกะหลายคือกันพี่น้อง
เหอะหลายครับพี่น้องครับ
น้ำไหลบ่แฮงเด้พี่น้องนี่ น้ำไหลค่อยๆ หนึ่งจ้า
โอ้
เพราะว่าเมื่อวานนี่ฝน
ใส่จ้ะ
เมื่อวานฝนตก ตกบ่แฮงดอกพี่น้อง แต่ว่าตกยามคนบ่อยากให้ตกปานใดพี่น้อง เพราะว่า
มายังหอด
เกี่ยวข้าวดอกจ้ะ ฝนตกค่ำ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ โอ้ ปลาค่อ
ตัวนี้ตัวนึงครับพี่น้อง
ปลาค่อฮอตพี่น้อง โอ้ย หมานอยู่จ้ะ
ไปครับ มันสิเจ็ด
นี่ ปลาขาวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง
พูดไปยำ
นี่ โอ้ หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ยามตรง ยามแล้วก็มัดไว้คือเก่าพี่น้อง นี่ บรรยากาศยามเช้าๆ จ้ะ ยามเช้าพี่น้อง
เอาไปหาตรงไหน
นี่พี่น้อง มายามตรงมื้อนี้ มานำกันสามคนจ้ะ นี่ บรรยากาศ เขาก็ห่วงกลมเบิดแล้วพี่น้อง ใกล้สิแก่แล้วจ้ะ แต่ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้อง ฝนตกดีจ้ะปีนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะนี่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีจ้ะ
เบิ่งปลาพี่น้อง เบิ่งปลา
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง
ปลาครับ
นี่ โอ้ย สะออนพี่น้อง ไปเบิ่งตรงหน่อยจ้ะ พยายามตรงหน่อยพี่น้อง
โอ้ย ปลามันต้องทางไหน อยู่อย่างนี้ปลา
นี่จ้ะ บรรยากาศ
ไปปั่นเนาะว่าถือว่า แต่ว่าให้ปั่นเครื่องอยู่ในห้อง โอ้ย ปลาอย่างไร เรื่อยๆ
นี่พี่น้อง ไล่นี่เป็นหยัง ไล่หน้าท่อนี่เป็นหยัง ประมาณปะโทวะนี่ นี่พี่น้อง
นี่ละ นี่เหลือมากับเขา โอ้ ปองขาด ปูกัดขาด ปองนี่
นี่ ปูกัดตรงมาสั่นพี่น้อง
ไปเก่ง เก่ง เอาไปปล่อยเอา
อุ้ย
ไปเก่ง
พี่น้อง
มา
อุ้ย หมานคักเด้อวันที่นี่ มึงเนี่ย
เอาสิ เอาสิฮะ เกี่ยวไปเปียงเดียว เก่ง
นี่พี่น้อง อันนี้ตรงใหญ่จ้ะนี่
มัดไปดีแต่ว่า
ตรงใหญ่ นี่ตรงน้อยพี่น้อง เรียนอยู่ข้างบนท่อ ปากท่อนั่นก็ยังมีอีกซ้ำอยู่พี่น้อง
เอามาใกล้ๆ เอาพี่น้อง
นี่จ้ะ นี่ อุ้ย วันที่นี่
ปลาหมอ
ตัวสะอ่อนแท้พี่น้อง นี่ เนี่ยเหรอ นี่ตัวงามพี่น้อง ปลาเข็งจ้ะ ปลาเข็งปลาหมอพุ้นน่ะ อุ้ย ดูเรีย ดูเรียอยู่หน้าท่อไหมพี่น้อง เนี่ยเหรอ กำลังลง กำลังลงพี่น้อง นี่ อุ้ย แล่นขึ้นมั้งเนี่ย เนี่ยพี่น้อง นี่
เดี๋ยวก็ไปหาสิทธิ์พักคิดแง่เลย
นี่จอยเราไม่อยู่บ้าน
อุ้ย นี่พี่น้อง
ที่สามอ่ะ
นี่ นี่พี่น้องพุ้นน่ะ อยู่หน้าท่อไหมพี่น้อง
โอ้ย เนี่ย
พี่น้องพุ้นน่ะ เห็นบ่จ้า พุ้นน่ะ พี่น้อง ปลาอยู่หน้าท่อไหม อุ้ย ซอยอยู่หน้าท่อพวกนี้กำลังสิลงไหม แม่นหรอ พุ้น ดูเดีย ดูเดีย อยู่พี่ พี่ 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 พี่น้อง อุ้ย ปลาไหมจ้ะ นี่พี่น้อง ซอยอยู่หน้าท่อ ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งจ้ะนี่ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เขาก็ห่วงกองห่วงกลมแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง นี่ บรรยากาศยามตรงมื้อนี้จ้ะ คันพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะ ปลามื้อนี้ เนี่ยพี่น้อง กำลัง บุนี่ พี่น้องได้ยินเสียงบ่จ้ะ นี่ แล่นขึ้นดูเรียดูเรียอยู่
โอ้ย
อุ้ย สะอ่อนพี่น้อง นี่
โอ้ย ยำบ่เบิดนี่ว่ะ
พี่แม่อยู่น่ะ ปากท่อพี่แม่อ้ายพี่ ดูเรียดูเรียอยู่ แล่นลงเรื่อยๆอยู่แม่ นี่พี่น้อง
โอ้ย ลำตรงบ่เท่า
นี่ นั่งถ่ายยาม <laughs> เนี่ยพี่น้อง เนี่ยลงหันนั่งถ่ายยามก็ยังได้อีกซ้ำอยู่จ้ะนี่ เอาออกมาว่าให้พี่น้องเบิ่งกันนะ เอาวะ เอาเทลงเหมือนกันนี่ เทลงคูนี่ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยข้างบน
หอยมันแข็ง
บ่ หอยบ่ ปลาบ่ลงบ่ นี่แล่นดูเรียอยู่ข้างบนพี่
ตัดออก หาแนวมันกัน
ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยจ้า นี่ นี่ ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง
ไม่เสียงวะ
นั่น เห็นบ่พี่น้อง แล่นขึ้นแล่นลงอยู่จ้า เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปยามโต่งพี่น้อง นี่
พี่น้องเนาะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า นี่
อยู่ในท่อเรื่อยๆ มาลง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า